พบกับเต้
สัน
แซ่บ
แซ่บ
ในรายการ ปากว่ามือ แขกรับเชิญกลับบ้านเพราะว่าท่าพวกเรานี่แหละมากมาย
เดี๋ยว
ยัง
ต้องแรงเปิดต้นรายการนิดนึง
เขาชอบแขกรับเชิญเราไปใส่โจ๊กเขาชอบอย่างนี้
อ่าแต่จะโจ๊ะไม่โจ๊ะเดี๋ยวค่อยเจอกันตอนนี้ผมมีเรื่องราวดีๆกับโบโชดามาฝากกัน
เรื่องอะไร
นี่ไง
เรื่องอะไร
ฮะเรื่องเก้งเรื่องกวางเรื่องบ่างเรื่องชะนีหรือเปล่า
โบ โบโซดา
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอ่ะไม่ใช่นั่นไม่ใช่ดักอันนี้ดักนะครับผม
อะไร
เรื่องอะไรเกี่ยวกับเก้งกับกวางไหม
เคย ไม่ใช่ไม่เพราะว่าร้านนี้เนี่ยพิเศษมากเขามีเก้าอี้ที่สามารถเลื่อนเข้าไปในร้านเองก็คือเป็นคิวคิวแรกจบปุ๊บคิวที่สองค่อยๆเลื่อนไปพี่นั่งเฉยๆเลย
คือยังไงไม่เข้าใจ
ถ้าคิดภาพไม่ออกไปดูกันกับโบโชดะครับ คิดว่าคุณต้องเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับเวลาไปรอคิวหน้าร้านอาหารแสนอร่อยทั้งหิวแล้วก็ยังต้องยืนคอยอีกไม่ต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับบอกได้คำเดียวว่าเซ็งมากแต่คุณไม่ต้องทำแบบนั้นอีกต่อไปครับเพราะเราจะเปลี่ยนการรอคิวให้กลายเป็นเรื่องสนุกสุดๆนะครับเฮ้ยนี่มันแค่เก้าอี้จริงๆเหรอเนี่ยนอกจากจะเอาไว้ใช้นั่งคอยหน้าร้านอาหารแล้วนะครับมันยังสามารถใช้ทัวร์ชมสถานที่ต่างๆได้อีกด้วยเก้าอี้ ProPilot ใช้คอนเซปต์เดียวกับรถยนต์ไร้คนขับนั่นเองนะครับเทคโนโลยีของเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจะใช้กล้องและเซ็นเซอร์ในการบังคับให้มันเคลื่อนที่ไปตามที่ระบบได้ตั้งเอาไว้โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ๊ยนี่
ดูภาพแล้วยังนึกไม่ออกเลย
อ่ะ
ถูกเออไม่ออกเหมือน
อ่ะ
สมมติว่าฉันอ่อนแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงฉันก็ให้โต๊ะถลายไปได้เลย
อ่ะใช่
เอออย่างนี้เลย
เออ
อ๋อเก้าอี้มันไหล
ไปเรื่อย
อ่ะ
ไปเก้าอี้มันไหลไปเอง
นี่ล่ะเราลองถลายกันดูลองถลายกันดู
เออลองสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเอวเอวดีมันไม่ได้ไหลอย่างนี้
นี่นี่ นี่แต่ถ้าเจอมนุษย์ป้าเจอมนุษย์ป้าจะแซงคิว
อ่ะ ทำไมทำไม
โอ้นี่ขันหนีบเราก็ดีอยู่นะขันหนีบดีเนาะนี่เดี๋ยวแขกรับเชิญมาเลยให้เขาทำท่านี้กันเลยดีกว่า
อ่ะ
เออเออเอาเอาเอาถ้าอย่างนี้
เขาจะทำเหรอ
ถามเพราะเขาเป็นสายโจ๊ะ
ครับ
เอาเหรอ
อย่าว่าแต่อย่างนี้เลยอย่างนี้เขาก็ทำ
แล้วว่าอย่าว่าแต่อย่างนี้เลยอย่างนี้เขาก็ทำ
เอาเอาเอาเชิญมาเชิญมาเชิญมาเดี๋ยวผมไม่เชิญมาเลยดีกว่ามา
เร็วตบ เออ
เออ
ท่าไหนอ่ะชอบจังเลยท่าพี่เป็นไงท่าพี่เป็นไง
เออไม่รู้ไม่รู้ ถ้าพี่เป็นไงถ้าพี่เป็นไงเต้นไงถ้าพี่เต้นไง
เอาท่าพี่ก่อน
นะฮะ
นี่เหรอใช่
เออ โอ้โห
สวัสดีพี่จิ้งหรีดขาวด้วยนะครั
สวัสดีค่ะพี่พี่จิ้งหรีด
นี่เธอนั่งไหนคะ
ตั้งนี่อ้าว
ฉันนั่งค่ะ
เลยดีกว่าครับ
โอเค
พี่จิ้งหรีด
เต้นจนงงเต้นจนงง
ดีใจนะที่มา
ดีใจเหมือนกันค่ะ
เพราะถ้าพี่ไม่มาไม่ได้ไหว้ใครเลยอ่ะ
เออ นี่ ตั้งแต่ต้นปีนี้เขาไหว้เราตลอดเลย
จริงเหรอ
พี่จิ้งหรีดเมื่อกี้เพลงมันมากเลยอ่ะ
เพลงใหม่เพลงใหม่
เพลงใหม่เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
เพลงชื่อเพลงอะไรฮะชื่อเพลง
สายโจ๊ะค่ะ
สาย
บอกเพลงนี้พี่จิ้งหรีดทำเองทุกอย่าง
เออ ใช่แล้วค่ะเพลงนี้ทุกอย่างตั้งแต่เตรียมเพลงดนตรีอะไรเงี้ยเราไป
พี่จิ้งหรีด หนูว่านะ
ไปนั่งคุมเลย
เพลงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงอะมา
มาแล้วนี่ไง
มาแล้วนี่ไง
มาแล้ว ดังแล้ว แล้วอย่างนี้คืออะไรอะถ้าเกิดว่ามาเพลงสายแดนซ์แล้วลิเกที่แบบที่เรารักเราจะได้เห็นอยู่หรือเปล่า
เออ
ยังยังพอได้เห็นบ้างแต่ว่าไปบ้างเป็นบางโอกาสนะคะเพราะว่าคุณกุ้งจะรับเชิญพี่จิ้งหรีดไปเรื่อยๆ
อืม ฮะ
สอนลิเกพระเอกของเราคนหนึ่งได้ไหมคะ
คนนี้คนนี้คนนี้
ได้ไหมคะอยากเล่นไหม
เพราะว่าเขาทาแป้งพร้อมแล้วอะค่ะ
ทาแป้งนาคามาพร้อมแล้ว
ง่ายๆก่อนก่อนจะเป็นลิเกยืนยืนเลยยืนเลยยืนมัน
ครับผมขออนุญาตนะครับ ครับผม
วอกมาก
ต้องต้องฝึกรำก่อนเดี๋ยวร้องทีหลัง
ได้ครับ ได้เลยครับ
คุณต้องยืนโทษนะ
ครับ
โทษนะแบะแบะขา
โอ้ยโอ้ย
แบะอย่างนี้อย่าง
พี่ตีแรงกว่านี้หน่อยได้ไหมครับ
อย่างนี้
ถ้าตีสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับพี่จิ้งหรีด
ใจเย็นนะฮะ น้องเพิ่งแต่งงานค่ะ
เอาเท้าชิดกันโทษนะคะมันต้องลักษณะนี้
ครับผม ครับ ขอโทษนะครับ
แบบ
ยังไงฮะ
อ๋อ
นี้เหมือนเหมือนโขนอะ
อ๋อ
อ๋อเป็นโขน
เหมือนสมมติสมมตินี่อะสมมตินี่เป็นเสา
เป็นสาวเป็นสาว
เอาเป็นสาวเอาเป็นสาวไม่ได้สมมุติไม่ต้องสมมุติไม่ต้องสมมุติเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว สาวหรือสาว
สาวมาก
เสาเสาและใช้ใช้เชือกมัดใช้เชือกมัดก่อน
ทำไม สาวทำไมมันดันเข้ามาบ่อย
ใช้เชือกมัดเนาะ
ตูดคุณชนอวัยวะฉันแค่คุณ
พอได้อยู่นะฮะ
เอาแล้วไงเป็นสาว
ใช้เชือกเชือกมัดนะคะแล้วคุณก็เท้าเอวอย่างนี้
และ
อ๋อมันโขนเหมือนกันนะฮะจิ้งหรีด
อ๋อฝึกกับกำแพงฝึกกับกำแพงอย่างนี้เนาะ
อ่าอย่างนี้ย่อย่อย่อไม่มากค่ะประมาณห้าชั่วโมงค่ะ
ไม่เอามากไปค่ะ
โอ้ยจริงเหรอพี่
จริงๆเหรอพี่จิ้งหรีดถ้าอยากจะ
จริง จริง
เป็นปีๆนะถึงได้เป็นพระเอกอย่างนี้
เป็นปี
สิบปี
โอ้ย
คนสิบปีมันไปอย่างที่บอก
เอางี้ดีกว่าคือ
อันนั้นคือท่า
อือ
ท่าเนี่ยไม่น่าจะทันเป็นสิบปีไม่น่าจะทัน
ใช่
ไม่เอา
ค่ะ
เอาเอาร้องเลยดีกว่าเทคนิคการร้องทำยังไงคะ
ได้เลยใครใครจะร้องใครจะร้องตามพี่
พระเอกของเราสิคะ
นี่ค่ะเพลง
อ่า
คุณโบค่ะ
ปากว่ามือถึงกราบทุกทุกท่าน
ปากว่าเมื่อถึง
เอาเสียงคุณก็ได้เอาเสียงต่ำๆกว่านี้เอาที่ตัวเองชอบ
ปากว่าเมื่อถึงกราบทุกทุกท่าน
เสียงต่ำเลยลูก
ตรงไหนคือคีย์อ่ะตรงไหนคือคีย์
พี่จิ้งหรีดตัวนางได้ไหมตัวนางสลับซับซ้อนเข้าไป
อ่าได้ได้ได้
หนูต้องลองได้หนูมีพื้นฐาน
ปากว่ามือถึงกราบทุกทุกท่าน
เอาอันเดิมเหรอฮะ
เอาเสียงคุณเลยค่ะ
ปากว่ามือถึง กราบทุกทุกท่าน
พิธีกร รวมกัน มาใกล้ๆอ่ะ
อ่า
พิธีกรรวมกันยังไม่ถึงหมื่น
อายุเลยนะฮะ
ค่าตัว
ค่าตัว
เขาเขาเล่นจริงเขาจะได้รับบทอะไร
อ๋อ
ไม่รับโจ๊กนะคะไม่รับโจ๊ก
ไม่ไม่ไม่ใช่โจ๊กไม่ไม่ไม่ใช่โจ๊กไม่ใช่
ไม่รับโจ๊ก
เขาควรได้บทอะไร
โจ๊ก พี่พี่ขอมองก่อนอ๋อ
ครับผมครับไม่ต้องยก
อ๋อไม่นางกระแหลกนะลูกนางกระแหลก
นั่นก็แหละ
นั่นกระแหล่งคืออะไรอ่ะพี่
ตัวเองตามนางเอกตลอดเวลา
ฝากเรื่องเพลงหน่อยฝากเรื่องเพลงหน่อย
ค่ะวันนี้จิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญก็ฝากเพลงด้วยนะเป็นเพลงที่เราตั้งใจทำแล้วก็เป็นหัวคิดของจิ้งหรีดขาวนั่นแหละคิดว่าถ้าเรามาแนวนี้แล้วก็ต้องเป็นเพลงสนุก
อืม ค่ะ
แล้วรับรองว่าถูกอกถูกใจแล้วร้องง่ายเต้นง่ายฝากไว้ด้วยนะคะ
ถ้าเปิด YouTube เราเราต้องพิมพ์คำว่าอะไรคะ
ว่า
ก็จิ้งหรีดขาวใส่โจ้เลย
สายโจ๊ก
ใส่โจ๊ใส่โจ๊
ใช่โจ้เจอพรืดเลย
ปิดท้ายเบรกนี้ด้วยสายโจ๊ะดีกว่า
มาโจะมาโจะโจะกันหน่อยนะ มาโจะมาโจะโจะกันสามชา ชิงชิงตลินติชิ
แล้วเต้นอย่างบ้าคลั่งมากเลย
สายโจ๊ะ
เจ็บ เจ็บแกนสมองเลย
ระหว่างนี้มาคุย
เออ
อันนี้พี่ soft ลงมาแล้วนะเพลงเนี้ยนี่พี่ soft
ปกติจะโจ๊กกว่านี้นะ
ปกติมัน dance กว่านี้อะ
โอ้
พี่จิ้งหรีด
แล้วเวลาพี่โชว์จริงก็คือพี่ใส่ส้นสูงแล้วก็เต้นอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่ชั่วโมงหนึ่ง
ฟิตมาก
พี่ไม่เป็นตะคริวสะโพกเหรอ
โห
ไม่ไม่ไม่มันชินชิน
อ๋อชิน
ไม่แต่โชว์จริงนางแรงกว่านี้อีกสนุกแบบใส่เข้าไปเต็มที่เคยเห็น
ชิน ใช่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 
ใส่เต็มนะฮะ
ใส่โจ๊ะต้องพี่จิ้งหรีด
ใส่เต็มใส่เต็มค่ะ
จะว่าไปพี่จิ้งหรีดขาวทุกวันนี้ก็คือหลายคนเห็นว่าเอ้ยเป็นศิลปินที่ประสบความสำเร็จแต่
อืม
ค่ะ
ที่มาที่ไปตอนเด็กๆเนี่ยสมัยก่อนนี่คือได้ข่าวว่าแบบตอนลำบากมาก
ลำบาก
ลำบากมากบ้านยากจน
ชีวิตตอนเด็กๆ
บอกถึงขนาดว่ากินข้าวคลุกน้ำมันหมูหรือว่า
มากค่ะ ถูกต้องเลย
ไปไปเก็บเปลือกทุเรียนมาจากขยะ
คือยังไงนะ
ใช
อย่างนี้
ไหนพี่เล่าให้ฟังหน่อย
่ ตอนเด็กๆก็พูดว่าอยากกินทุเรียนก็บอกคุณแม่คุณแม่บอกแม่จ๋าหนูอยากกินทุเรียนแม่ว่าไงป่ะแม่บอกว่า เขาความที่เขาไม่มีตังค์จะซื้อให้เรากินเขาบอกว่ามันไม่อร่อยมันเหม็นเออเพราะงั้นเลยเราไม่ไม่เชื่อ
แม่แม่ตีไปอย่างนั้นเลย
อ้าว
ไปตามตลาดอะตลาด
มันอยากกินไง
เออเอออยาก
ตลาดสดน่ะ
แล้ว
ไปขยะที่เขาเขาปอกใหม่ๆแล้วก็ทิ้งเปลือกใหม่ๆเขามีร้านใช่ไหมคะ
จ้ะ
ฮะ
เราอยากรู้รสชาติมันอะ
อยากกิน
เราก็ไปเก็บเก็บเก็บใส่ถุงมา
เปลือกก็เหรอคะ
เปลือกเปลือกเฉพาะเปลือกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
จ้ะ
สามคนพี่น้องพี่ชายคนแล้วพี่สาวแล้วเราก็น้องสุดท้องสามคนแอบแม่ทำไง ไปลงในบ่อซึมที่เขายังไม่ได้ทำนะที่เขากำลังจะขุดเป็นบ่อซึมส้วมอ่ะเออ
ค่ะ อ่า
ลงกันไปสามคน
ไปทำอะไรอ่ะ
ไปแอบกินทุเรียนกันในในนั้นอ่ะ
กินเปลือกก็เหรอ
ค่อยๆลูดที่มันมีอ้า
ที่มันเหลือๆเศษๆติดอยู่นิดนึงอ่ะ
โอ้
อุ้ยแม่โกหกก็มันอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็มีโอกาสได้ผันตัวเองมาเป็นนางเอกลิเกตอนนั้น
ก็คือจริงๆแล้วไม่ได้ผ่านหรอกมันเกิดในโรงลิเก
อ่า
ตัวประมาณอันตอนนั้นประมาณสามขวบสี่ขวบถือค้อนหนึ่งอันค้อนพอเขาจะพอเขาร้องกับปัง จังหวะมันตกใช่ปะแล้วก็ปังปังปังทำอย่างนี้จนชินพ่อก็เลยถามว่าพอสี่ขวบพ่อบอกว่าหนูเต้นแขกได้ไหม
เออ
คือการออกแขกอะมันจะต้องมีการเต้นแขกก่อนก่อนลิเกจะเล่น
ฮะ
เราก็บอกว่าได้
สี่ขวบเด็กมากเลยนะพี่จิ้งหรีด
สี่ขวบพี่ก็เต้นเต้นบนตั่งพี่ผู้ใหญ่เต้นข้างล่างแต่ตัวนี้เตียวแล้วก็เต้นบนตั่งเต้นแขกเต้นเต้นเต้น
โอ้ยได้ดูได้ดู
ตกเตียงเขาเล่นไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บ ปุ๊บแบบมันมีการตกเตียง
นางมองไม่เห็นอ๋อ
ไม่เห็นโอ้ยพ่อไม่เต้นร้องไห้น้ำตาท่วมตาเลยแต่พอเขารับรางวัลกันโอ้ยเอารางวัลออกกัน
เด็กๆกันนะฮะ
ใช่
อ๋อ
แล้วก็คือทำอย่างเงี้ยมาตลอดเพราะว่าได้รางวัล
เคยได้เขาเรียกว่าอะไรพวงมาลัยอะไรเงี้ยที่แบบมีแบงค์เยอะแยะเต็มไปหมดจากพ่อยกแม่ยกมากที่สุดเท่าไหร่
เออ คืนเท่าไหร่พี่
มากที่สุดหนึ่งแสน
โห
หนึ่งแสน
นั่งนับกันอย่างนี้เหรอ
เป็นมัน
มันเป็นอย่างนี้ค่ะมันเป็นการประชันกันอะไรเงี้ยลิเกหลายๆโรงมาเล่นรวมกันตอนนี้แฟนๆกุ้งแฟนๆเราเนี่ยเขาก็เหมือนช่วยกันว่าคุณแม่แม่คนนั้นพันหนึ่งคนนี้พันหนึ่งก็รวมเป็นหนึ่งหมื่น
จ้ะ เออ อืม
คือหลายๆคนน่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คือตั้งใจมาช่วยลูกๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้เป็นแสนวันนั้นน่ะจริงๆ
สิบปี สิบสิบ
ตอนตอนที่เขาคล้องพวงมาลัยเราอะตอนนั้นเราคิดเลยมาฉันจะไปฉันจะต้องเอาเข้าแบงค์ละ
เออมีไหม
ตอนตอนนั้นตอนนั้น
กลัวหาย และใครจะเอาเป็นคนเก็บให้ฉัน
ตอนนั้นให้แม่ภูมิใจหาเงินให้พ่อให้แม่
ชีวิตเปลี่ยนเลยมาหลังจากนั้น
ก็ก็เปลี่ยนนะมันความรู้สึกว่าจากเด็กที่ไม่ไม่น่าจะหาเงินได้มันหาเงินได้ตั้งแต่สี่ขวบอ่ะ
อืม
อืมเก่งอ่ะ
มันได้รางวัลเรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็ก็โอเคอะค่ะดีดีใจ
แล้วพอพี่จิ้งหรีดขาวมาร้องเพลงลูกทุ่งเพลงแรกฮัดเชยที่รักก็ดังเลย
ค่ะ
โอ้โหทำไมเส้นทางถึง
แจ้งเกิด
ถึงแบบเออดู
ดีขนาดนี้ฮะเออเร็วอย่างเงี้ย
เรียบง่าย
จริงๆแล้วต้องต้องบอกคุณกุ้งนะเข้ามาก่อนไงเพราะว่าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ครับ
อ่า
แล้วเราก็ได้มีโอกาสไปร้องเพลงอีกค่ายหนึ่งไม่ได้ค่ายเดียวกุ้ง
อืม
ครับ
จ้ะ
อืมอืม
แล้วก็คือเป็นเพลงที่สิบสองซึ่งไม่ได้เป็นเพลงโปรโมทเลยแรกๆมันเป็นเพลงของคนอื่นซะด้วยซ้ำ
โอ้
อันนั้นนะคนคนที่เคยรู้จักแต่ความเป็นลิเกนางเอกลิเกก็มารู้จักในแนวลูกทุ่งไม่เคย
ยอ่ะ
ก็คือ
หยุดเลย
ทำทั้งสองอย่างเลยไหมหรือว่าลิเกก็ยัง
สองอย่าง
สองอย่าง
นี่เราเมาส์กันอยู่แค่นี้ไม่แซ่บพอเราเลยมีคนอื่นมาร่วมขบวนการเมาส์กับเราบ้างจะเป็นใครกันบ้างไปชม วี ที อาร์ ได้เลยฮะ
เอาเรื่องแรกเลยนะคะ ประมาณสักหกโมงเช้าค่ะ น้องสาวจิ้งหรีดขาวค่ะ โทรมาแต่เช้าเลยฮัลโหลกบอยู่บ้านไหมเราบอกอ้าวทำไมมีอะไรเหรอ เราอาการไม่ดีอีกแล้วอะแล้วปวดหัวไม่ไม่มีแรงฮะอีกแล้วเหรอ สงสัยน้องเราต้องนอนดึกแน่เลย ก็ทำยังไงได้ถามว่าไปโรงพยาบาลไหม เขาบอกเออ ก็ดีเหมือนกัน เราก็เลยให้แฟนไปส่งที่โรงพยาบาล ระหว่างที่ส่งที่โรงพยาบาลเสร็จปุ๊บทำบัตร พอทำบัตรเสร็จปุ๊บเขาก็วัดความดงความดันเรียบร้อย พอนั่งรอหมอ เขาเรียกชื่อน้องค่ะ มนทนัทโชติรัญญนนท์ เราก็เอ๊ะชื่อใครวะเราก็ไม่สนใจนะคะ คือเอ๊ะทำไมไม่มีคนลุกสักทีชื่อนี้ พอเที่ยวที่สองเขาก็เรียกอีก มนทนัทโชติรัญญนนท์ค่ะ เรารู้สึกว่าเราทำแม่งทำแม่งแล้ว เหมือนชื่อน้องเราอ้าวเฮ้ยจิ้งหรีด ชื่อแกนี่หว่าบอกอ้าวเหรออ้าวชื่อฉันเหรอเอาทำไมแล้วทำไมบอกเฮ้ยฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้ ดูความโก๊ะของน้องดิฉันนะคะ แม้ชื่อตัวเองเธอยังจำไม่ได้เลยค่ะ
ว้าย เมาส์กันมันทีเดียวเชียว
เป็นพี่เขาเรียกว่าพี่สาวเหนือนมเมา
ใช่ใช่เหนือนม
เหนือนมคืออะไรอะฮะ
เหนือนม
ถ้าคนแถวบ้านพี่อ่ะคือก็พี่เป็นคนสุดท้องไงก่อนสุดท้องคือพี่คนอ่าเขาเรียกว่าเหนือนม
ครับ อ๋อก็เหนือนม ตำแหน่งตำแหน่ง
เหนือนมคือเหนือนมแม่ถูกไหมเออแทนว่า
อ่าอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นใช่หรือว่าก่อนคนสุดท้องเรียกว่าเหนือนมใช่ค่ะ
ก่อนคนสุดท้องอ่าเขาเรียกอย่างนั้น
นี่แหละเขาเมาส์มาบอกพี่จิ้งหรีดจำชื่อจริงตัวเองไม่ได้จริงหรือเปล่าครับ
เมื่อสองเดือนที่แล้ว
ครับ
นี่ไง
ไปหาหมอก็คือพี่สาวพี่เขยพาไปหาหมอแล้วก็แบบเราก็นั่งป่วยๆอยู่เนาะเขาก็เรียกแบบสักพักนึงอะคุณมนคุณมนทนัน
อืมอืม
คุณมนคุณมนธนัทบอกคุณมนธนัท
นี่ชื่อตัวเองนะเนี่ย
แล้ววันนี้นางจำไม่ได้เลยอ่ะ
นางยังจำไม่ได้โอ๊ยจำไม่ได้จริงๆเห็นไหมเออ
ว่าชื่ออะไร นางเปลี่ยนชื่อมา เออ
คุณมนตนัทโชติหิรัญญานนท์
เออ
อ่า
เขาก็เรียก เราก็นั่งอึน
ป่วยอยู่
เรียกสามรอบอะ
เออ
จนพี่สาวเฮ้ยทำไมมันคุ้นๆว่าพี่สาวเขาเขาก็จำไม่ได้เหมือนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีดรีดชื่อหนูเราเราพูดกับชาวบ้านชาวบ้าน
เออ มันแปลกๆเออ
เออเออ
ชื่อมึงมันใช่เหรอ เออเออเนี่ยอย่างเงี้ย
เออหมอ
อ่ะแล้วแต่เดิมอ่ะแต่เดิมที่ชินหูคือชื่ออะไรคะ
นั่งนานมาก ชื่อสุรางผิวอ่อน
แล้วเรื่องกินอีกหนึ่งอย่างก็คือเคยบอกว่าคุณแม่พี่จิ้งหรีดเนี่ยไม่ยอมทานอาหารพี่จิ้งหรีดต้องปลอมเป็นคุณหมอ
ได้ไม่ได้
แม่ไม่ยอมทานยา
คือต้องบอกว่าคุณแม่ไม่ไม่ไม่ทานยาไม่ทานข้าวไม่เลยไม่เลย
อืม
อ้าว
โทษนะตอนนั้นนะแม่อาการค่อนข้างโคม่าเหมือนจำลูกไม่ได้
อ๋ออัลไซเมอร์เหรอคะ
จำไม่ได้เหมือนแบบว่ามันเป็นยากระตุ้นทำให้แม่เบลอๆ
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเป็นเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราพอเสียงเราเขาจะจำได้
อ๋อ
ครับ
สักพักเราจะวางแผนยังไงดีเอาแมสปิดปาก
อ่า
แล้วทำผมแล้วรัดผมแล้วก็ปล่อยผมกระเซิงกระเซิงใส่แว่นเข้าเข้าเข้ามา
เห็นภาพเห็นภาพ
อ่า
ฟ้าบอกว่า คุณยายคะอ้าวปลอมเสียงปลอมเสียงได้ข่าวคุณยายไม่ทานข้าวเหรอคะไม่ได้นะถ้าคุณเอาพูดเสียง
เออเออ
เออเราต้องมีปรับเสียงหน่อยเออยังไง
อะไรอะ ถ้าคุณยายไม่ทานนะคุณหมอจะต้องฉีดยานะแล้วแม่ว่าไงป่ะ ค่ะ
อ้าว
โอ้แม่
โอ้ยนางก็รู้เรื่องเนอะ
แล้วทาน
แม่
ค่ะคุณลูกหรือเปล่า
ไหมอ่ะหลังจากนั้น
โอ้โห
พาสุริต
เอาพอเอาข้าวมาตั้งปั๊บคุณยายไหนลองทานข้าวให้กิน
อืม
กินใหญ่เลยนะคือไม่ได้
โอ้ ย
น่าสงสารมากคือไม่ได้อร่อยหรอกแต่ก็กินกินกินเพื่อจะไม่อยากฉีดยา
ไม่อยากโดนฉีดยาปวดปวดเนาะ
ไม่อยากอารมณ์นั้นตอนนี้คุณแม่ปกติดีแล้ว
เป็นพยาบาล
ชีวิตดีหมดเลยอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเรื่องความรักจะดีหรือเปล่า
ค่ะ
อ้าวต้องคุย
ช่วงหน้าช่วงหน้าต้องคุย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 เป็นผู้ชายเป็นทอมหรือเป็นต่อ
คุย เรื่องความรักกันบ้างดีกว่าอยากรู้แล้วว่า
ค่ะ
ไม่น่าได้แล้วล่ะ
ความรักต้องบอกเลยอันดับแรกอันดับแรกเลยมีมีคนมาชอบ
ยังไงฮะ
จ้ะ
อืมผู้ชาย
ขอตรงๆนะขอตรงๆไม่เอาแบบว่าบิดบิดพลิ้วอย่างงี้
เออ
โอ้ไม่เอาตอบแบบไม่เอาตอบแบบดารา
อะไร
เป็นเก้งเป็นกวางอ่ะ
นะ เดี๋ยวก่อนเธอไปชอบเขาหรือเขามาชอบเธอ
เขามาชอบเขามาชอบจริง
แล้วชัวร์ได้ไงว่าเขาเป็นเก้งเป็นกวางนะพี่
เดี๋ยวก่อนนะ
ๆตอนแรกไม่รู้
จิ้งหรีด ครับ
เก้งกวางจะชอบผู้หญิงได้ยังไง
ไม่รู้เลย จริงๆเขาบอกว่าเราเนี่ยเป็นนางเอกในดวงใจเขามาจีบเลยนะ
เออ
เอามันมีเหมือนกันนะพูด
เฮ้ย
จริงๆจริงอันนี้โทรมาเจอตัวบอกเลยว่าคือเป็นนางเอกที่อยู่ในใจเขาแล้วก็ชอบเรามาก
เออเก้งกวางแต่งงานได้
เขาเผยความในเลย
เขาบอกเลย
ไม่ได้มีคนเดียวด้วยที่เขามี
สามคน
หลายคนเข้ามา
มาจีบพี่
เก่ง
ที่เป็น
สามคน
ที่เป็นตึ๊ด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 
แล้วไปจบที่พี่ชายทั้งสามคนเลยนะ
ไม่ไม่ใช่
พี่ชายไม่ได้ได้นะพี่ชายไม่ได้
สองสองสอง
อ๋อเออ
ได้
สอง
สาม
มาจีบ
คนเนี่
สาว
พี่ชายไง
ยสองคนเนี่ยมาบ้าน
สามสาวรวมพี่เป็นสี่สาวแล้วนะ
มาบ้านมาขอคุณแม่ไปทานข้าว
ไอ้คุยอดีตนะมันไม่แซ่บถ้าคุยปัจจุบัน
เออ
ปัจจุบัน
ปัจจุบันปัจจุบัน
ปัจจุบัน
ปัจจุบันพี่ปู
มีเด็ก มีเด็กอายุสิบเจ็ดมาจีบ
เฮ้ย
เฮ้ย
ติดคุกค่ะ
ยังไงคะ
จริงๆจริงๆ
อันนี้มาแมนๆละ
ถามผู้จัดการได้เลย
เขาเข้ามาหล่อไหมหล่อไหม
อันนี้เรื่องจริง
เข้ามายังไง
น่ารักจิ้มลิ้มเลยก็สิบเจ็ดน่ะ
สิบเจ็ดมห้าเองนะพี่จิ้งหรีด
เราก็เลยบอกเฮ้ยสิบเจ็ดมาถ่ายรูปขอไลน์ขอเบอร์
เอาว่
เฮ้ย
นี่ก็ไม่ให้บอกให้ไม่ได้ลูกอย่างนี้เราก็พยายาม
า
ให้ไม่ได้ลูก
ปัดปัด แต่
แต่มาจีบแล้วนะ
ก็ก็เราเรียกลูกอ่ะเราเรียกลูกอ่ะ
ลูก
เออเออ
เขาไปเฟ้นหาไลน์จนได้จ้า
เด้งมา
เออแล้วเด้งมา
เรียกมาว่า
ว่าอะไรคุณแม่
สุขภาพดีหรือเปล่าครับ
โอ้ย
นอนหรือยังครับฝันดีอย่าลืมฝันถึงผมนะครับนะ
เราไม่ใจ ไม่
โอ้ย
ไม่ใจอ่อนหรอ
จีบไหมจีบไหม
พี่บล็อกไหมพี่บล็อกไหมหรือพี่คุยต่อ
บล็อกเลยจ้าพอบล็อกปั๊บเขาส่งตัวแทนมาเลยเขาร้องห่มร้องไห้เสียใจว่าบล็อกเขาทำไม
สิบเจ็ด
โอ้ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรวะ
คุยไหมว่าเขาชอบเรามาจากตรงไหนพี่จิ้งหรีดเขาไปเจอชอบเราตรงไหนได้เคยได้คุยศึกษาดูไหม
คะ คือนางเอกในหัวใจเหมือนกันเหมือนว่าเขาดูมาตั้งแต่เด็ก
แสดงว่า
ชอบการเล่นลิเกของเรา
เขาอ่ะมีสเปคที่ชอบผู้หญิงอายุมากกว่า
เอออารมณ์นั้นอารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
เอออะไรอย่างนั้นไง
เอางี้ดีกว่าเรา เราพักเรื่องความรักไปนิดนึงเดี๋ยวพี่จิ้งหรีดจะปวดหัวมากกว่านี้ไปค้นรถในช่วงคันไม้คันมือกันหน่อยไหม
ไปไปไป
มาค่ะคุณผู้ชมแฮนดี้จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปล้วงลึกเข้าไปในรถของคุณจิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญกันค่ะ ว่าจะมีอะไรให้เราฉกกลับไปบ้างนะ โอเค เปิดรถมาก็เจอเลยค่ะ เครื่องสำอางทั้งนั้น น้ำหอมก็มา ลิปสติกก็มี ที่ปัดแก้มก็มา หวีก็มี เรียกได้ว่าสวยครบจบในรถเลยทีเดียวค่ะ มาทางด้านนี้ค่ะ ทั้งเสื้อผ้า วิกผม พร้อมทุกงานจริง ๆ เลยนะคะพี่จิ้งหรีด นี่นี่ได้ค่ะว่า เพลงนี้เขาแดนซ์มันมากเลยนะคะคุณผู้ชม มาดูหลังรถกันบ้างค่ะ ว่าจะเก็บอะไรไว้บ้างนะ โอ้ my god จัดใหญ่จัดเต็มอีกแล้วค่ะ ว่าแต่ชุดนี้เขาจะใส่ตอนไหน ใส่ไปทำอะไร เราไปคุยกันต่อในรายการเลยค่ะ
โอ้โห นี่อะไรเนี่ยนี่คือชุดที่เก็บไว้หลังรถเหรอพี่จิ้งหรีด
ชุดนี้ต้องบอกว่า
ทำไมอลังการอ่ะ
ชุดนี้มันจะมีประมาณ หกเจ็ด ชุดแต่ชุด
ฮะ
เฮ้ย
แต่ตัวนี้คือตัวเอกเพลงเสือพี่มีเพลงเสือไงตัว้นี้ตัวเอกก็เลยต้องเก็บไว้หลังรถเพราะว่ามันปีกมันใหญ่มาก
โอ
ไม่ต้องมารถบัสกันเลยเหรอครับ
นี่พี่จิ้งหรีดถ้าชุดนี้เนี่ย
พับได้
ถ้าพี่เดินมาตั้งแต่หลังเวทีพี่ไม่ติด backstage มาด้วยเหรอ
เออออกไงไงอยากรู้
พี่ไม่พี่ไม่กวาด
โอ้กันใหญ่
ว่า
แดนเซอร์มาทั้งเวที
อะ
อย่างนี้ค่ะมันจะสลับกัน
เลยเหรอ
พิธีกรพิธีกรต้องทำงาน
ขึ้น
พี่เราอยู่ในนี้ด้วยในปี
หน้าที่นะต้องยื้อไว้นะ
มันสลับกันขึ้นไอตัวเล็กสี่ห้าตัวมันจะขึ้นไปเต้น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 และไอตัวใหญ่ก็จะขึ้นไปตัวเดียวสลับสลับกันอย่างนี้ค่ะ
บัง อ๋อ
ไม่เลยที่ที่ชุดเยอะขนาดนี้เพราะอะไรฮะมีชุดมีอุปกรณ์เยอะเพราะว่า
มันมันเป็นการโชว์ของพี่จิ้งหรีดขาวอะค่ะ
แล้วนี่คือดีไซน์เอง
ดีไซน์เองค่ะมันมีหลายแบบแต่เรามีความรู้สึกว่าเราเราอยากใส่ไฟ
เออเออ
เพราะจริงๆแล้วลูกทุ่งเขาเล่นไฟมานานแล้วแต่พี่จิ้งหรีดขาวว่าเออเสือมันต้องมีอะไรแพรวๆ
แข็งแรง
เออเออ
นิดนึงใช่ป่ะ อันนี้เราก็ไปดีไซน์เองว่าปรับตรงนั้นปรับตรงนี้อาจจะคล้ายๆกันแหละแต่เราจะปรับ
ถ้าอันนี้คือได้ดั่งใจละ
ได้ดังใจ
อ่า
จะได้ไม่ต้องวีฟหลายรอบไงไม่ต้องพูดเยอะ
ใช่ใช่เส้นนี้โทษนะคะแต่ละเส้นแต่ละเส้นเส้นละร้อยแปดสิบถึงสองร้อยอ่ะ
โอ้ย
โอ้
เส้นเดียวอ่ะใช่
เส้นเดียว
แล้วแล้วมันต้องใช้เยอะตัวเล็กก็มี
แต่ก็ต้องทุ่มนะต้องทุ่ม
ก็คูณเข้าไป
โอ
ต้องทุ่ม
้โอ้
ขออนุญาต
ไม่ต้องละ
ขอไปถอดชุดกัน
แล้วเรา
เจ็ดแปดหมื่นเลยนะ
เราคุยเรื่องธุรกิจหน่อย
เออโปรโมท
ได้
เออธุรกิจอะไรตอนนี้ทำอยู่ครับ
หน่อยเนาะ
ก็จะมีร้านเช่าเสื้อผ้า
จ้ะ
ครบวงจรแรกๆอ่ะไม่ได้คิดอะไรคิดว่า อยากบั้นปลายชีวิตอยากมีร้านสักร้านหนึ่ง
ร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไงฮะ
อยู่ชัยนาทแต่ว่ามันไกลนิดนึงอยู่ชัยนาทแต่ว่า
ไปค่ะชัยนาทไปครับ
อยู่ที่บ้านห่างตัวเมืองชัยนาทมาสิบแปดโลคืออยู่ในตลาดสดเลยอำเภอสรรบุรี
เมื่อกี้ที่พี่เปียถามว่าร้านอยู่ตรงไหนพี่พี่เอกบอกว่ามันหนักกว่าอีก
ไม่อย่างนี้ด้วยนะเราจะส่งรูปให้ดูถ้าจะเอาปั๊บเราส่งถึงที่
โอ้เหรอ
ค่ะ
สั่งจากกรุงเทพด้วยได้ไหมก็ได้จากกรุงเทพก็ได้
ได้ ได้ได้หมดได้หมด
เบอร์โทรเบอร์โทรอะไรบอกคุณผู้ชมเลย
ได้หมดค่ะก็ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า สาม ห้า เจ็ด เก้า เจ็ดติดต่อร้องเพลงได้เสื้อผ้าเช่าได้หมดทุกอย่างเลย
พี่จิ้งหรีดฝากผลงานหน่อยครับ
ค่ะวันนี้จิ้งหรีดขาววงศ์เทวัญก็ฝากไว้ด้วยนะคะจะเป็นงานร้องเพลงงานลิเกก็มีบ้าง
ครับ
นะคะและอีกอย่างนึงก็ทำร้านเช่าเสื้อผ้า แค่นี้ก็แย่แล้วค่ะฝากไว้ด้วยอยากให้ทุกท่านติดตามชมจิ้งหรีดขาวจะเป็นเพลงใหม่เพลงเก่านะคะแต่ตอนนี้ฝากสายโจ๊ะไว้ก่อนนะคะฝากเป็น
สายโจ๊ะ
สายโจ๊ะ
ใช่ ฝากให้ฟังให้เต้นกันนะคะ
นะครับขอบคุณนะครับเจอกันที่นี่นะครับขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับเจริญ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ
รุ่งเรืองกันต่อไปแขกรับเชิญรายการเราแหมแซ่บๆทั้งนั้นเลยนะฮะอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณร้านด้วยนะครับ If It Is ทองหล่อ ยี่สิบสาม นั่นเองนะครับแล้วก็เวลาของรายการเราหมดลงแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้า แปดโมงครึ่งนะครับทางช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปดกับรายการปากว่ามือถึง ขอบคุณ
ถ้าไม่มีพื้นฐานลิเกเลยต้องเป็นสิบ
เป็นสิบหรอ
ถูกมันไม่ง่ายนะ
งั้นถ้าพี่เอกจากวันนี้จะไปเป็นมันไม่ทันแล้วเวลามันเหลือ
กระดูกนี่
โอ๊
เลยมันอ่อนไป
ย
ส่งให้คุณแม่
ส่งมาเดี๋ยวจะเป็นจิ้งหรีดดำจิ้งหรีดขาว
เออเธอนี่เป็นจิ้งเหลนนะ